โรงเรียนอุดมศีลวิทยาขอเสนอ กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ตามโครงการโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โรงเรียนอุดมศีลวิทยามีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า คน ตั้งอยู่ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนอุดมศีลวิทยาได้มีการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ขั้นเตรียมการ โรงเรียนได้จัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เสนอผู้อำนวยการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมทางกายประจำปี สองห้าหกแปด ได้จัดทำประกาศนโยบายเพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ได้ออกคำสั่งคณะกรรมการดำเนินการ และได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรม โรงเรียนอุดมศีลวิทยาได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ในระหว่างวัน หกสิบ นาทีทุกวัน โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ ช่วงเช้านักเรียนได้มีการเดินเข้ามาในโรงเรียนตั้งแต่ประตูทางเข้าจนถึงอาคารเรียน และสำหรับนักเรียนที่นำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียน นักเรียนจะต้องจูงรถจักรยานยนต์จากบริเวณประตูหน้าโรงเรียนจนถึงที่เก็บรถ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังส่งเสริมกิจกรรมทางกายในช่วงเช้า ให้นักเรียนร่วมกันทำความสะอาดบริเวณพื้นที่เขตที่รับผิดชอบในแต่ละห้องเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียน คุณครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ได้ออกกำลังกายแอโรบิกหน้าเสาธงในช่วงเช้า ในคาบเรียนมีการจัดส่งเสริมกิจกรรมทางกายผ่านวิชาพละและรายวิชาเพิ่มเติม ระหว่างคาบเรียนนักเรียนมีการเดินเรียนเปลี่ยนห้องเรียนเพื่อเรียนวิชาในคาบถัดไป ในช่วงพักกลางวัน จะมีนักเรียนเล่นกีฬา เช่น ฟุตซอล ก่อนเลิกเรียน นักเรียนแต่ละห้อง จะมีการทำความสะอาดห้องเรียน ทุกครั้งก่อนกลับบ้าน และจะมีนักเรียนช่วยกันทำความสะอาดบริเวณเขตที่รับผิดชอบ หลังเลิกเรียน นักเรียนจะมีการเดินทางกลับบ้านด้วยการเดิน และสำหรับนักเรียนที่นำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียน นักเรียนจะต้องจูงรถจักรยานยนต์จากบริเวณที่เก็บรถ จนถึงประตูโรงเรียน ในช่วงหลังเลิกเรียน จะมีนักเรียนซ้อมกีฬาฟุตซอลเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตซอล ในช่วงการดำเนินการกิจกรรมทางกายและการดำเนินการเสร็จสิ้น โรงเรียนมีการติดตามและประเมินผลทางกายดังนี้ จากการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนสี่รายการ พบว่า นักเรียนมีความยืดหยุ่นขาด้านหลังและหลังส่วนล่างเพิ่มขึ้น มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอก แขนเพิ่มขึ้น มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องเพิ่มขึ้น มีสมรรถภาพหัวใจปอดและหลอดเลือดเพิ่มขึ้น ด้านโภชนาการโรงเรียนได้มีการชั่งน้ำหนักและส่วนสูง พบว่ามีเด็กอ้วนลดลง มีเด็กเตี้ยลดลง มีเด็กสูงเพิ่มขึ้น มีเด็กสมส่วนเพิ่มขึ้น ในด้านการขยายผล โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีกิจกรรมทางกายและกีฬาอย่างสม่ำเสมอ มีการส่งเสริมให้นักเรียนไปแข่งขันกีฬากับหน่วยงานภายนอก ชุมชน และกีฬานักเรียนโรงเรียนมัธยม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจัยความสำเร็จในด้านการบริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียนมีนโยบายสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ที่ส่งเสริมกิจกรรมทางกายและส่งเสริมสุขภาพที่ดี ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนในด้านการเข้าร่วมกิจกรรมทางกายทุกประเภท นักเรียนได้รับการปลูกฝังเจตคติที่ดีในด้านการมีสุขภาพที่ดี มีใจรักในการเล่นกีฬาและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองนักเรียนให้การสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดี การส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียนแบบองค์รวม จะช่วยให้นักเรียนในโรงเรียนอุดมศรีวิทยามีความรอบรู้ด้านกิจกรรมทางกาย มีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพที่พึงประสงค์ และเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และความสำคัญของด้านโภชนาการ